สบาย เคยสบายแบบนี้ยังไงนะตั้งแต่เป็นช่างตัดขนมามันไม่เคยสบายแบบนี้เที่ย นะ วันนี้ไปรับน้องมาลีมาฝากเลี้ยงครับมาลีมาฝากเลี้ยงที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วครับแล้วก็มานอนอยู่ในบ้านนี่แหละคนก็ผ่านคนก็ผ่านอ๋อวันนี้มาลีฝากช่างท๊อปตัดขนกันแต่ร้านตัดขนปิดไงก็เลยตัดในบ้านนี้เลยส่งใจเลยที่ส่งใจว่าตัดในบ้านแล้วขนมันไม่เพ่นผ่านนะไม่เพ่นผ่านครับเพราะวันนี้ช่างท๊อปมีเครื่องตัดแต่งขนแล้วก็ดูดฝุ่นสำหรับสัตว์เลี้ยงนี่เลยครับยี่ห้อเพนโดรุ่นจี1เครื่องตัดแต่งขนแล้วก็พร้อมดูดฝุ่นสำหรับสัตว์เลี้ยงนี่สามารถตัดแต่งขนแปลงขนแล้วก็วี่ขนพร้อมดูดในเวลาเดียวกันได้เลยมอเตอร์นะ350 วัตต์แรงดูดส่งพลังมานี่สามารถเก็บขนได้ถึง 1.4 ลิตรแล้วก็นี่มีหัวเปลี่ยนตั้ง6หัวเนาะแล้วทีนี้ที่ช่างท๊อปชอบเป็นพิเศษเลยนะแบตเตอรี่แค่เราเสียบแบตเตอรี่แบบนี้ปั๊บเราสามารถปรับระดับแบตเตอรี่ในเครื่องนี้ได้เลยเห็นไหมเราปรับได้ไม่เลยเห็นไหมครับปรับลงมานี้ก็ได้ปรับขึ้นมานี้ก็ได้แล้วถ้าว่าเพื่อนๆไม่พอใจนะไม่พอใจที่ว่าปรับแค่นี้ใช่ไหมนี่เขามีหัวเปลี่ยนหายถึง5หัวนี่หัวเปลี่ยนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะนี่แล้วก็มีปุ่มทัชสกรีนเพื่อนๆเล่นนี่ปุ่มทัชสกรีนปั๊บเมื่อแล้วก็บวกความแรง บวกความแรงเดี๋ยวเราใส่น้องมาลี่กันเลย เครื่องดูดที่ส่งพลังมากๆเลยนะนี่ดูดส่งพลังมากๆแล้วก็ไส้นี่ยาว 1.7 เมตร ปึ๊บ ว้าวนี่ ว้าวไอ้นี่คือเราไม่อยากได้สั้นเนี่ยเราก็ใส่แบบนี้ ปึ๊บว้าวดูเปิดเลยนี่ เอ๊ะแล้วถึงมาเย็นต้องมาเก็บนี่นี่ สุดยอดเลยนะ อุ้ย แต่ ปิดก่อน ช่างท๊อปมันชอบแบบสั้นๆไอ้นี่เอาออกปึ๊บ ปึ๊บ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  เห็นไหมเห็นยังไงทีนี้ เห็นยังไงเนียนคลิป ถ้าว่าตัดคนไซบีเรียนได้แล้วนะมาป่านอื่นไม่ต้องกังวลเลยครับ นี่เปิดเลยนะมีหัวอื่นกันว่าเราวันอยากจะใช้แบบไหนใช่ไหมเราอยากจะใช้แบบไหนอันส่วนหัวนี้นะอันนี้จังต้องประชอบอันนี้แปลงอันนี้ตัวนี้เราใช้ดีมากปึ๊บทอดง่ายๆแล้วก็ใส่เป็นปึ๊บ คือถูกว่านะมันสามารถดูได้มันเลยไอ้นี่คือไววีคนพอเราวีคนปุ๊บปกติแล้วคนมันจะผ่านจะเพ่นผ่านอยู่ในบ้านสมมติคนติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราแค่ปุ๊บตรงนี้แล้วก็ปัดลงไป เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บปิดเตรียมกันจังทบชอไปนี่กันปึ๊บโซฟาโซฟาครับโซฟาทุกซอกทุกมุมเลย นี่ อธิบายง่ายๆเลยนี่เลยนี่เปิดเลยนะ แป๊บนึงนะ พี่คนติดเสื้อนี่ถอนี่คนติดเสื้อครับ <laughs> คนติดเสื้อ เนี่ยพอว่าเราแปลงปุ๊บเราก็มุนมานี่ ปั๊บคนมันจะเข้าไปข้างในเลยคนจะเข้าไปไหนนี่นี่ถึงหัวนี่นะ เก็บเส้นขนที่ว่านี่บนผิวโซฟาแบบนี้ เห็นไหมเปิดๆเลยนะ คือมันสะดวกมากเลยนะอะไรที่ว่าเขาคิดเก่งมันนี่วะ ฮะ เลยนี่โอเคผ่านตัดขนมาเรียนต่อป้าบ ไปสบาย เคยสบายแบบนี้ยังไงนะตั้งแต่เป็นช่างตัดขนมามันไม่เคยสบายแบบนี้เทีย นะเพื่อนซื้อไปใช้เลยนะครับห้องเพนโด เครื่องตัดแต่งขนดูดขนดูดฝุ่นในเครื่องเดียวกันนี่ ตัดขนรอบแรกเสร็จแล้วจึงจังต้องพาไปมารีไปอาบน้ำนะครับแล้วก็มาเก็บงานอีกรอบนึงนี่โอเคเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาน้องมาลีไปส่งนะครับฝากไว้กันนะสำหรับเพื่อนๆที่ว่าสนใจอยากจะเอาเครื่องของเพนโดตัวนี้นะครับเครื่องตัดแต่งขนแล้วก็ดูดฝุ่นสำหรับสัตว์เลี้ยงรุ่น G1 นะครับนะของเพนโดตัวนี้สามารถตัดแต่งขนแปลงขนวี่ขนแล้วก็พร้อมดูดในเวลาเดียวกันได้หมดเลยนี่ตัวนี้เลยตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆนะครับเนี่ยช่างท็อปตัดขนให้แล้วนะครับว่ามันใช้ได้ดีจริงๆเลยตัวนี้นะแล้วก็น้ำหนักเบากันนะประมาณ3กิโลเองน้ำหนักเบาแล้วก็เสียงนี่คือเสียงที่ว่าเขาการันตีมาแล้วเสียงนั้นมากสุดแล้วก็คือ70เดซิเบลแค่นั้นเองเสียงคือเบามากนี่คือหมาแมวนี่คือหญิงแมวมันคือสบายตัดได้สบายเลยเดี๋ยวช่างท็อปจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ไหนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆโอเคเดี๋ยวพาน้องมาลีไปส่งบ้านก่อนโอ้ไปส่งบ้านเพื่อน้องมาลีนอนนี่ลืมไปไอ้ห่าน้องมาลีนอนกับช่างท็อปเอามานี่มาเร็วมาเรียนขึ้นนอนบนโซฟาได้ไม่เลยพอผีมีเพนโดเครื่องตัดแต่งขนแล้วก็ดูดฝุ่นสำหรับสัตว์เลี้ยงนี่จบในเครื่องเดียวไปมาลีขึ้นนอนนี่มาลีขึ้นนอนนี่มาลีมาเร็วเดี๋ยวเนี่ยไอ้เจ้าป้าเจ้าป้าไอ้เจ้าปึ้มปึ้มไอ้สบายสบายและพื้นไม่ต้องดูดไม่ต้องตู้อะไรเลยแต่ก็ในบ้านก็ได้ค่ะ